นี้พาเพื่อนๆนะคะมาฟังเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะ เพื่อนเซลซีหรือว่าคุณเอมี่ลูวูดนักแสดงหนึ่งใน The White Lotus นะคะ ก็มาไลฟ์ support Priceless ของน้องลิซ่าด้วยนะคะสำหรับที่น้องลิซ่าลงรูปภาพล่าสุดเรียกได้ว่าซีนเสียงที่ชมน้องมุกสวยลอยมาเลยค่ะคิดถึงนักแสดง The White Lotus แท้ๆ ซึ่งตอนนี้ค่ะดูเหมือนว่านักแสดง The White Lotus นะคะครอบครัว The White Lotus รวมตัวกันที่ แอล เอ นะคะตอนนี้เพื่อจัดงานคืนนี้ แต่น้องลิซ่าของเราอยู่ที่ไหนดีกว่า จะไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องรอติดตามต่อมาค่ะนี่คือรูปภาพใหม่ <laughs> จะว่าใหม่หรือเปล่าอ่ะใหม่นิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นรูปภาพใช้โปรโมทนะคะสำหรับเพลง Priceless นั่นเอง ก็คือจะเป็นปก playlist นั่นเองนะคะทุกคน ต่อมาค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ คุณแม่เคที่เพอร์รี่ค่ะได้เข้าไปเมนนะคะ เกี่ยวกับแบรนด์ชักมูสแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณแม่เคที่เพอร์รี่นะคะ จะดูเรื่อง The White Lotus ด้วยอ่าสงสัยโดนน้องมุกตกเขาให้แล้วนะคะ คือล่าสุดนี่ค่ะเหมือนกับว่าพี่เกรกนะคะ ไปถ่ายแบบให้กับแบรนด์ชักโมสนั่นเองค่ะ แล้วก็คุณแม่เคที่เพอร์รี่นะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่าแต่เขาก็เพิ่งเสียไป ห้า ล้าน ดังนั้นบางทีเขาอาจจะต้องทำงาน อันนี้แอดแปลมานะ คือพี่เขาไปเมนนั่นเองค่ะ น่ารักค่ะ คุณแม่เคที่เพอร์รี่ ล่าสุดก็ได้มา follow ไอ จี น้องลิซ่าด้วยนะคะ ว้าวพี่เกรกก็คือไปถ่ายแบบให้ชักโมสเลิศปังมาก พี่เกรกไม่เท่าไหร่ค่ะ ก่อนหน้านี้พี่ก้องกิ่นของเราคือจะเต็มกว่านี้นะคะ กางเกงสีเหลืองนะเพื่อนๆอืมนักแสดงของเราก็เฉิดฉายเฉิดฉายค่ะแต่ละคน และน่ารักมากๆเลยนะคะ เมื่อพี่ยาย่าอุรัสยาค่ะได้นำเพลง Money For ของน้องลิซ่าไปทำการแสดงค่ะ แล้วก็ร้องอุ้ยเรียกได้ว่าปังไม่แผ่วเลยนะคะ ทั้งเวอร์ชันน้องลิซ่าแล้วก็พี่ย่าต้นฉบับ Money For ของน้องลิซ่านี่หวานน้ำตาลเคลือบแก้ว แต่พี่ย่าทำให้หนูลิสามารถเป็นเพลงยั่วแซบได้จริงๆนะคะโทนเสียงสองคนนี้ก็แอบคล้ายกันด้วยนะ แล้วก็พอพี่ยาย่านะคะ มาร้องคือนี่พี่น้อง Made in Thailand หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ พี่ย่าของเราก็ทั้งการแสดง ทั้งร้องทั้งเต้นก็ปังไม่แผ่วจริงๆค่ะ คนดังเอาไปร้องตามอีเวนต์ร้องในคอนเสิร์ตเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับ Money For ซึ่งอันนี้ก็คืออยู่ในคอนของพี่เจฟนั่นเองนะคะ เป็น guest สุดพิเศษค่ะมาร้อง Money For Green Eye French Boy นะคะ เป็น Brown Eye Thai Boy จาก Paris Twilight นะคะ เป็น Bangkok Twilight แล้วก็มี stage เพลงรักนิดๆนะคะ คู่กันอีกหนึ่งกับพี่เจฟค่ะ ชื่อ stage ว่าขอบคุณพี่ณเดชน์ฮ่าฮ่าน่ารักมากเลย ตอนแรกนึกว่าน้องลิซ่านะคะเนี่ยน้องลิซ่ามีงานหรือเปล่าอ่ะมองดีๆพี่ย่านะคะ พี่น้องฝาแฝดการสลองสองปีของเขาเองแหละ งาน แอล บี เมื่อไรคาดว่าจะได้เจอกันอีกนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืม stream เพลงของน้องลิซ่าทุกช่องทาง Spotify YouTube นะคะ รวมถึงแอปแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เพื่อนๆสตรีมมิ่งอยู่นะจ๊ะ กันเยอะๆ